อ่ะวันนี้ครับ อันนี้การประยุกต์ใช้งานวงจร zk-sjva ขีด สี่ เอ็กซ์ นะครับ เป็นการให้ Input เท่าไหร่สามถึงสามสิบ โวลต์นะครับ Output แล้วแต่ตั้งนะครับว่าประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง สามสิบ โวลต์นะครับ Input ห้าจุดห้า Output ศูนย์จุดห้า ถึง สามสิบ โวลต์เหมือนกัน นี่นะครับ โดยปรับ นี่ครับผมให้ output ออก ยิ่ง output ออกเยอะยิ่งกินกระแสนะครับ ถ้า output ออกน้อยก็ ตัวนี้เป็นตัวตั้งกระแส นะครับไอตัวตั้งแรงดันนะครับ ยิ่งแรงดันสูงกระแสยิ่งสูงนะครับอันนี้ผมจะลดเหลือ สิบสอง ตัวนี้เป็นตัวปรับกระแสนะครับ สูงสุดแค่ สี่ แอมป์อันนี้เราก็ปรับสุดไปเลยนะครับ หมุนขวานะครับ จบ